เดทแรกเนี่ยควรหารไหมหรือจริงๆแล้วเรากำลังเถียงกันเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบอยู่ครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสงครามคอนเทนต์ที่เถียงกันไม่มีวันจบจริงๆนะครับฝั่งหนึ่งก็บอกว่าผู้ชายต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงเพราะมันคือ first impression อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าต้องหารสิเพราะยุคนี้เนี่ยมันเท่าเทียมกันหมดแล้วแต่สิ่งที่เราสงสัยคืออะไรรู้ไหมคือเรากำลังพูดถึงความเท่าเทียมหรือความได้เปรียบกันแน่ครับ first impression เท่ากับเงินจริงๆหรือเปล่าครับถ้าการสร้างความประทับใจแรกคือการผูกติดอยู่กับเงินแล้วสรุปมันคือความสัมพันธ์หรือธุรกรรมทางใจกันแน่ถ้าผู้ชายจ่ายเท่ากับสุภาพบุรุษถ้าผู้หญิงจ่ายเท่ากับหยามศักดิ์ศรีผู้ชายถ้าเราหารกันเท่ากับเสน่ห์ของเราหายไปตกลงแล้วเรากำลังมองหาความรักหรือแค่ค่าสมัครใจผู้ชายต้องเลี้ยงจริงเหรอบางคนบอกว่าผู้ชายควรเป็นฝ่ายเลี้ยงเพราะมันคือการแสดงความเป็นผู้นำแต่เดี๋ยวนะครับถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายเลี้ยงก่อนเธอจะดูเป็นผู้นำเกินไปไหมครับหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศแต่มันเกี่ยวกับจิตใจเพราะสุดท้ายแล้ว first impression ที่ดีที่สุดคือการให้เกียรติกันครับไม่ใช่ใครต้องเลี้ยงใครแล้วถ้ามันหารแล้วดูไม่ดีล่ะหารแล้วมันหมดเสน่ห์นี่มันก็เป็นอีกเรื่องที่แม่งโคตรขัดแย้งเลยลองนึกดูนะครับถ้ามันถึงจุดที่ต้องใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยเรื่องเงินไม่ใช่เรื่อง first impression อย่างเดียวละแต่มันคือ real life ครับถ้าตอนเดทแรกหารแล้วหมดเสน่ห์แล้วถ้าเราแต่งงานกันไปเราก็ต้องมาตั้งช่วยกันจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่านมลูกค่ารถรวมไปถึงค่าอื่นๆจิจะปาถะอันนั้นเขาเรียกหมดเสน่ห์ด้วยไหมฮะหรือจริงๆแล้วเรากำลังมองหาคนเลี้ยงดู มากกว่าคู่ชีวิตความเต็มใจต่างหากที่สำคัญที่สุดครับถ้าคุณอยากเลี้ยงก็เลี้ยงสิถ้าอยากหารก็คุยกันให้เข้าใจสิถ้าฝ่ายไหนเต็มใจจ่ายก็รับไปด้วยความขอบคุณสิแต่ที่แน่ๆเลยนะอย่าเอาคำว่า first impression มาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบครับเพราะสุดท้ายแล้ว first impression ที่ดีคือความสบายใจของทั้งสองฝ่ายครับไม่ใช่ใครต้องจ่ายแล้วใครต้องรับ